สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ เราจะทำหน้าที่เป็นคนดังนะฮะ ดังนะที่ว่าวันนี้เราจะมาดังไฟกัน มาดังไฟนะให้เด็กๆไอ้ปิ้งมัชเมลโล่กัน หน้าที่คนดัง ดูนะครับว่าเราจะสามารถดังไฟติดหรือเปล่านะฮะ เราจะดังไฟติดหรือเปล่า เรามีเชื้อไฟเป็นใบไม้แล้วก็กิ่งไม้นะฮะ ใบไม้ อ้าว มิกกี้ไปหาเชื้อไฟที่เป็น
ไม่ ขี้เกียจ
ไม่หา
นี่ไงเต็มไปหมดเลย
กระดาษ
ใบไม้ก็ได้นี่
ไม้ ไปดับของไฟเลย
ว่าเดี๋ยวนะแค่ปิด แต่เอาใบไม้ไปติดกล่อง
มันต่างกันตรงไหนอ่ะ ไฟเริ่มจะติดหรือเปล่า ปกติถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยใช้ไม้ลำปอนะฮะ แต่ในนี้ไม่มีไม้ลำปอแล้ว
เอาไปเดียว
แล้วก็เอากิ่งไม้มาแทน กระดาษมาเอาช่วยแล้วนะเดี๋ยว
ปลากล่องปลากล่อง
เริ่มจะลุกโชดช่วงชัชวาลหรือเปล่า ครับ เริ่มไฟ
นี่คุณกำลังทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ยดังไฟนะเนาะ ถือกล้องให้แน่นๆ อ้าวมันจะติดวะเนี่ย
ปฏิดอก
กันนี้ไงไฟหาอะไรมาพัดเนี่ย
บอสหาดอก
โอหาได้ยังไงยังไง เราก็มีกระดาษด้วยซองเบรก จาก โรงเรียนนะฮะฮาวิน ก็จะมาพัด ตรงผ่านรูนี่นะฮะ ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เริ่มโชติช่วงชัชวาลแล้วฮะ ไฟก็เริ่มไหม้ในกิ่งไม้นะครับไม้ซางนะครับที่เราเอามา เป็นเชื้อไฟนะฮะ จากกระดาษนะครับแต่เรามุ่งหมายจะให้มัน ติดไฟในส่วนของ ถ่านนะฮะ ถ่านไฟ ว่าวันนี้เราจะดังไฟเพื่อวัตถุประสงค์อะไรเมื่อกี้
ย่างมัดมีลูก
ย่างมัสเมลโล่นะฮะ ขณะนี้เวลา 16:33 นาทีฮะ เราก็จะย่างมัสเมลโล่กันตอน เย็นๆหน่อยนะฮะ
ถ้าแดดไม่มี
แต่ตอนนี้เราก็ให้ติดไฟก่อนนะครับหากิ่งไม้ซางมา เพิ่มเติมนะฮะเห็นไฟมันลุกๆนะฮะ กิ่งไม้แห้งช่วงนี้ หาได้ไม่ยากครับเพราะว่าเป็น หน้าแล้งแล้วเห็นไหมครับกิ่งไม้แห้ง อันนี้เป็น
หน้าแรงยังหน้าหนาว
หน้าหนาวก็คือหน้าแล้งเข้าหลังจากหนาวเสร็จมันก็เริ่มแห้งแล้งแล้วก็จะเข้าสู่หน้าร้อน หน้าแล้งเนี่ยมันรวมหน้าหนาวด้วยครับ
บ่เสือ
เข้าใจไหม
บ่เสือบ่เสือ
เพราะว่าหน้าหนาวมันก็อากาศก็จะเริ่มแห้งนะฮะ เห็นไหมครับไฟเราลุกขึ้นช่วงอันนี้คือกิ่งเขาเรียกว่ากิ่งกฐินนรงค์นะฮะ กฐินนรงค์แห้งนะฮะ เราก็จะมาล่อไฟนะฮะให้มัน
คุณกำลังทำอะไรเนี่ยครับคุณเบอร์99
เบอร์99ครับเราเป็นมาโรเตอรี่นะฮะ เราก็จะให้มันไหม้เพื่อที่จะให้มัน ลุกติดกับ เขาเรียกอะไร ถ่านนะฮะ แต่ว่าถ่านเราเนี่ยเป็นมีคุณภาพไหมครับเนี่ย
ไม่รู้
ถ่านคุณภาพนะฮะ
ฐานไม่คุณภาพ
อ้าวทำไมดับอ่ะ
ก็บอกแล้วฐานบอกคุณภาพ
ไม่ดับลองนี่กำลังติดแล้วเนี่ย ความร้อนนะไฟโอ้โห เล่นกับไฟฮะ เล่นกับไฟ อันนี้ก็รอแล้วฮะ ถ้ามันดับนะฮะเราต้องทำไงฮะเราเป่าฮะ
คน ดูเห็นไฟไหมฮะผมไม่เห็น คนดูเห็นไฟไหมอ่ะผมไม่เห็นเลย ไม่เห็นสะเก็ดไฟด้วยซ้ำ